มหาวิทยาลัยแห่งความสุข องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา พานักศึกษาสูงวัยชมสวนเทพหยา เรียนรู้วิถีเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยแห่งความสุข องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา นำโดยนางกวิศราประชากิติกุล พยาบาลวิชาชีพชำนาญการกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ผู้ดำเนินโครงการ นำนักศึกษาผู้สูงวัย เรียนวิชาเลือกนอกสถานที่ณสวนเทพหยา อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา โดยมีประธานศูนย์การเรียนรู้สวนเทพหยา นายชาญวิทย์รัตนชาติและคณะ ให้การต้อนรับพร้อมเป็นวิทยากร ซึ่งการเรียนรู้ของวันนี้ มีการแบ่งกลุ่มลงฐานปฏิบัติ โดยแต่ละกลุ่มจะได้เรียนรู้ในหัวข้อ ขนมตาล เพื่อจะได้ฝึกและเรียนรู้ขั้นตอน และรายละเอียดในการทำขนมจากลูกตาล การทำน้ำยาล้างจาน โดยการเรียนรู้วิธีการทำน้ำยาล้างจานอย่างละเอียด พร้อมฝึกทำ และการเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงและวิถีของชาวป่าขาด อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา โดยการนั่งรถรางของสวนเทพหยา ซึ่งมีประธานศูนย์การเรียนรู้สวนเทพหยาเป็นมัคคุเทศก์ พาชมวิถีเศรษฐกิจพอเพียงและวิถีชาวบ้าน อาทิ ชมศูนย์การเรียนรู้สวนลุงนาน และเยี่ยมชมบ้านธรรมะ ซึ่งในวันนี้ก็ได้พานักศึกษาสูงวัย แวะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพร ณ วัดป่าขาด อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลาอีกด้วยค่ะ และสามารถติดตามกิจกรรมดีๆของมหาวิทยาลัยแห่งความสุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ที่ช่องทางเพจ กองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา หรือช่องทางเฟซบุ๊ก กองสาธารณสุข อบจ.สงขลานะคะ
The sun goes down, the stars come out.